สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็นำ คลิปพิเศษ ซึ่งเป็นคลิปรวมหวย ทั้งหวยไทยหวยฮานอยหวยลาว ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหวยฮานอยและหวยลาว ซึ่งออกในวันเดียวกันนะครับในงวดวันที่ 1 ผมก็รวบรวมข้อมูลลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม STAR TODAY ดวงวันนี้ จะได้มีข้อมูลเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยไทยหวยฮานอยและหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หวยฮานอยหวยลาวหวยไทย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่น3ตัว2ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวย ฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติและหวยลาว พร้อมทั้งหวยไทยนะครับในงวด วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยนะครับ ทั้งหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติ นะครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษในงวดวันที่ 31 มกราคม 2564 ครับการออกรางวัลพิเศษเลขท้าย 4 ตัวออก 8943 ครับ 943 คือเลขท้าย 3 ตัวบนครับ 43 คือเลขท้าย 3 ตัวบน 90 เป็นเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ 90 ครับ 2 ตัวล่างครับส่วนหวยฮานอยปกติครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 7386 ครับ 7386 386 เป็นเลขท้าย 3 ตัวบนครับ 386 ครับและ 86 เป็นเลขท้าย 2 ตัวบนครับ 86 2 ตัวบนครับส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 99 ครับ 99 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างครับนี่คือผลการออกสลากหวย ฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติในงวดประจำวันที่ 31 มกราคม 2564 กันนะครับ มาสรุปเลขที่ผมได้ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันในงวดวันที่ 31 กันนะครับ จากการสรุปเลขเด่นนะครับชุด 2 ตัว บนล่างครับชุด 2 ตัวบนล่าง ผลการออกเลขชุด 4 3รางวัลพิเศษออก 943 ครับ ไม่มี 43 ในกลุ่มนี้ครับส่วนเลขท้าย 2 ตัวออก ท้าย 2 ออก 90 90 ไม่มีครับส่วนเลขหวยสลากฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติครับ ในรอบ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนครับออก 386 ครับ 386 2 ตัวบนคือ 86 ครับก็จะมาเข้าตรงสูตรนะครับ เข้าตรงสูตรคือ 86 ครับเข้า 86 ใน 16 ชุดนะครับเข้า 86 ครับส่วนสรุปชุดเด่นนะครับผมสรุปชุดเด่นไว้ 66 68 81 และ 86 ครับ มาอยู่ที่เข้าเลขท้าย 2 ตัวบนครับคือ 86 นะครับ 86 นี่คือ 2 ตัวบนครับส่วนชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัวบนหวย ฮานอย ปกติครับ ผมสรุปชุด 3 ตัวบนไว้ที่ 8 ชุดครับก็มี 366 368 381 386 ผลการออกคือ 386 ครับคือเข้า 386 3 ตัวตรงครับ 386 คือ 3 ตัวตรงส่วน 368 คือเป็นคู่ตัวโต๊ดนะครับตัวโต๊ดตัวกลับกันนะครับ เข้าตรงๆคือ 386 ครับส่วน ชุดสรุปชุดเด่นครับที่ผมสรุปชุดเด่นไว้ 581 ไม่มาตามสูตรเด่นนะครับ ตัวรองก็คือ 568 ครับ 568 ส่วนเด่น 2 ตัว เน้นไปที่ 81 และ 68 ครับ 68 ก็คือมากลับกันครับ 86 ครับอยู่ในกลุ่มนี้ครับกลุ่มชุดเด่นที่ผม รวมสรุปมาครับสรุปมา ส่วนชุด 3 ตัวบนก็คือ 386 ชุดตรงๆครับ ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกท่านผู้ชมที่มีโชคนะครับที่ถูกสลากหวยฮานอย จะถูก 3 ตัวตรงหรือจะถูก 2 ตัวตรงก็แสดงความดีใจกับสมาชิกที่ถูกนะครับที่มีโชคมีลาภครับส่วนท่านที่ไม่มีโชคมีลาภก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ มาดูสรุปเลขเด่นประจำหลักกันนะครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ จากการคำนวณสูตรนะครับผมได้นำเลข หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของหวยฮานอยปกติครับมาคำนวณสูตรครับ ซึ่งออก386ครับ386ครับ มาคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยหวยฮานอยปกติคือเลข3ครับ ผมนำเลข3มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบคือเลข8ครับ หลัก10คือเลข8ผมนำเลข8มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ครับหลักหน่วยคือเลข6ครับ ผมได้นำเลข6มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือ หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยหวยฮานอยครับ หลักร้อยครับนำเลข3มาคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวครับ มีเลข2เลข3เลข7เลข8ครับ2 3 7 8เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลัก10นำเลข8ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ครับได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับ หลักหน่วยครับคือเลข6ครับผมนำเลข6มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยหวยฮานอยครับจะเลขเด่น4ตัวครับมี2มี3มี7มี8ครับ2 3 7 8 4ตัวครับนี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยหวยฮานอยครับ ในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564ครับมาดูการจับคู่2ตัวครับ ชุด2ตัวครับผมนำหลัก10 2 4 7 9จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8จะได้ชุด2ตัวดังนี้ครับ2วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว จะได้2 2 2 3 2 7 2 8นะครับ4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว จะได้4 2 4 3 4 7 4 8ครับ7วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้7 2 7 3 7 7 7 8ครับ9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้9 2 9 3 9 7 9 8ครับทั้งหมด16ชุดนะครับ16ชุดเป็นชุดตรงๆทั้งหมด16ชุด จะมาตามสูตรคำนวณนี้เลยไหมครับถ้ามาตามสูตรนี้สมาชิกท่านใดที่ มีแนวทางสูตรคำนวณที่ท่านได้เลขเด่นหลัก10หลักหน่วย ต้องมาตัวหนึ่งครับก็นำมาเทียบชนกันนะครับจะหาเลขเด่นชุดเด่นที่สุดนะครับจะได้ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูล แนวทางครับส่วนชุดเด่นครับส่วนชุดเด่น2ตัวบนล่างครับ หลัก10ครับหลัก10ผมเน้น ไปที่ครับจาก4ตัวครับ2 4 7 9ครับ2 4 7 9เน้นไปที่ เลข7นะครับเน้นไปที่เลข9ครับ7กับ9ครับวางตำแหน่งหลัก10ครับ หลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8ผมเน้นไปที่เลขนะครับเลข2ครับ เน้นไปที่เลข2กับเลข7ครับเน้นไปที่เลข2กับเลข7เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับ ผมก็จะนำหลัก 10 เด่น 2 ตัว 7 กับ 9 จับคู่กับหลักหน่วยเด่น 2 ตัว 2 กับ 7 เพื่อหาเลขชุดเด่นนะครับชุดเด่นหวยฮานอยครับสรุปชุดเด่น 2 ตัวบนล่างจากทั้งหมด 16 ชุดครับก็จะเหลือเลขเด่นอยู่ที่ 4 ชุดนะครับ 4 ชุดก็จะมี 72 77 92 97 ครับ 72 77 92 และ 97 เป็นชุด 2 ตัวบนล่างครับชุด 2 ตัวบนล่างนี่คือ สรุปเด่นหวยฮานอยครับส่วนชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบน หลักร้อยครับ4 ตัว 2 3 7 8 ผมเน้นไปที่ เลข 7 ครับเน้นไปที่เลข 8 ครับ 7 กับ 8 ครับวางตำแหน่งหลักร้อยครับ นำตำแหน่งหลักร้อยผมจะนำ7 กับ 8 มาจับคู่กับชุดเด่น 4 ชุดครับ 7 2 7 7 9 2 9 7 เพื่อที่จะให้เป็นเลขชุด 3 ตัวบนดังนี้ครับ 7 วางหลักร้อยครับ จับคู่กับชุดเด่น 4 ตัวครับจะได้ 7 7 2 7 7 7 7 9 2 7 9 7 ครับแล้วก็ 8 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 4 ชุดครับจะได้ 8 7 2 8 7 7 8 9 2 8 9 7 ครับทั้งหมด 8 ชุดนะครับทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าชุดเด่นที่สุดชุด 3 ตัวตรงๆจะเข้าตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับส่วนสรุปชุดเด่นครับชุด 3 ตัวครับจากทั้งหมด 8 ชุดครับผมสรุปมาอยู่ที่ 1 ชุดครับเน้นชุดเด่นไปที่ 797 ครับ 797 เน้นไปที่ 797 ครับส่วนชุดรองมาที่ 792 ครับจะเป็น 797 หรือจะเป็น 792 ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลหวย ฮานอยครับหวยฮานอยในงวด ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับส่วนชุด 2 ตัวบนครับ ชุด 2 ตัวบนล่างเน้นไปที่ 97 ครับและ 92 ครับชุดเด่นก็คือ 97 ชุดรองคือ 92 ครับเน้นไปที่หวย ฮานอยปกติในรอบเวลา 18:30 น.ครับจะทราบผลหวยฮานอยปกติครับนี่คือข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้งหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติหวยฮานอยพิเศษออกเวลา 17 ถึง 17:30 น.จะทราบผลครับหวยฮานอยปกติธรรมดาจะออกเวลาช่วงเวลา18 ถึง 18:30 น.จะทราบผลการออกสลากทั้งรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนและเลขท้าย 2 ตัวล่างจะทราบผลนะครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับสมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจในการซื้อสลาก หวยฮานอยนะครับนี่เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับที่ผมได้หาข้อมูลสรุปเลขเด่น ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ มาดูหวยลาวกันต่อนะครับ จากการคำนวณสูตรที่ผมสรุปเลขเด่นหวยลาว งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับจากการคำนวณสูตรเลขเด่นครับ เลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ที่ผมได้คำนวณสูตรสรุปเลขเด่นไว้ครับ หลักพันได้เลขเด่นอยู่ที่2ตัวครับ มี6กับ7ครับวางตำแหน่งหลักพันครับ6กับ7ครับในตำแหน่งหลักพันหลักร้อยเน้นมี2ตัวครับ3กับ8ครับ3กับ8วางตำแหน่งหลักร้อยครับหลัก10 2ตัวครับ2กับ5ครับ วางตำแหน่งหลัก10นะครับหลักหน่วย2ตัวครับ7กับ0ครับ7กับ0วางตำแหน่งหลักหน่วยครับนี่คือ เลขที่ผมสรุปเลขเด่นจากการคำนวณสูตรหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย สรุปเลขเด่นมาที่หลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวครับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งจะออกในเวลา 20 นาฬิกา ถึง 20 นาฬิกา 25 นาทีจะทราบผลนะครับผลการออกสลากหวยลาวครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวผมนำหลัก10 2ตัว2กับ5จับคู่กับหลักหน่วย2ตัว7กับ0ครับจะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ2ตัวบนครับจะได้2 7 2 0 5 7 5 0ครับ2 7 2 0 5 7และ50 4ชุดนะครับ4ชุดชุดไหนจะเป็นชุดเด่นที่สุดนะครับ ส่วนชุด2ตัวล่างครับชุด2ตัวล่างผมก็สรุปเลขเด่นไว้อยู่ที่4ชุดนะครับมี6 3 6 8 7 3 7 8ครับ6 3 6 8 7 3และ78เป็นเลขชุด2ตัวล่างหวยลาวครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลัก ร้อยครับ3กับ8ครับ3กับ8วางตำแหน่งหลักร้อยครับ มาจากคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ2 7 2 0 5 7 5 0ครับจะได้ชุด3ตัวบนดังนี้ครับ8วางหลักร้อยครับ จับคู่กับชุดเด่น4ชุดนะครับจะได้8 2 7 8 2 0 8 5 7 8 5 0ครับ3วางหลักร้อยครับ นำจับคู่กับชุดเด่น4ชุดครับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้3 2 7 3 2 0 3 5 7 3 5 0ทั้งหมดมีด้วยกัน8ชุดนะครับชุด3ตัวบนหวยลาวครับ8ชุดครับชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่า เด็กไทย3ตัวบนหวยลาวจะเดินตามสูตรในกลุ่มนี้หรือไม่ครับส่วนชุด4ตัวครับ ชุด4ตัวหลักพันครับเน้น ดึง มีเลขเด่น2ตัวครับ6กับ7ครับวางตำแหน่งหลักพันครับ ผมจะนำมาจับคู่กับชุดเด่น3ตัวบนนะครับชุดเด่น3ตัวบน6วางหลักพันครับ ในชุด4ตัวครับ6วางหลักพันผมดึงหลัก6มาวางหลักพันมาจับคู่กับชุด3ตัวบนครับจะได้6820ครับดึง820มาครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ6วางหลักพันจะได้6857ครับ6857ดึงมา2ชุดครับ820และ857ครับ86 6820 6857นะครับ7วางหลักพันนะครับอีกตัวหนึ่งครับ7วางตำแหน่งหลักพันครับ2ตัว6กับ7ครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นนะครับชุดเด่น ชุด3ตัวครับจะได้7820 7857ครับ7820 7857ครับนี่คือชุด4ตัวหวยลาวครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับสมาชิก ว่า4ชุด4ชุดเลขชุด4ตัวหวยลาว4ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนสรุปชุดเด่นครับชุดเด่น4ตัว3ตัว2ตัวทั้งบนทั้งล่างครับ ทั้งบนทั้งล่างชุดเด่นนะครับชุดเด่นสรุปเด่นนะครับชุด4ตัว ชุด4ตัวหวยลาวครับเน้นไปที่6857ครับ6857ชุดรองก็คือ6820ครับ จะเป็น6857หรือไม่จะเป็น6820หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสลากหวยลาวเลขท้าย4ตัวหวยลาวจะออกตามสูตรนี้หรือไม่ครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนนะครับ เน้นไปที่857ครับชุดรองเน้นไปที่820ครับจะเป็น857หรือจะเป็น820ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าหวยลาวทั้งเลขท้าย4ตัว3ตัวจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับส่วนชุด2ตัวครับชุด2ตัวจากทั้งหมด4ชุดนะครับ27 20 57และ50ครับ ชุดเด่นเน้นไปที่57ครับ เน้นไปที่57ครับชุดเด่นครับ57ครับน้ำหนักครับชุดรองเน้นมาที่20ครับ20เป็นชุดรองครับจะเป็น57หรือจะเป็น20สมาชิกก็มาลุ้นรอลุ้นกันนะครับว่าสลากหวยลาวในงวดวันที่1ซึ่งจะออกในเวลา 20 ถึง 20:25 น.จะทราบผลจะเดินตามสูตรเลขเด่นนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเท่านั้นครับที่ผมได้สรุปให้สมาชิกดูประกอบการตัดสินใจครับส่วนชุด2ตัวล่างครับ ชุด2ตัวล่างชุดเด่น จาก4ชุดของ63 68 73และ78ครับเน้นไปที่68ครับเน้นไปที่68นะครับชุด รองก็คือมาที่78ครับชุดรอง78ครับนี่คือข้อมูล แนวทางสลากหวยลาวนะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ข้อมูลหวยลาวก็โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจที่จะซื้อสลากหวยลาวครับนี่เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มาดูสลากหวยไทยกันต่อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผมก็สรุปเลขเด่นครับ สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางครับ หลักร้อยจากการสรุปเลขเด่นที่ผมได้คำนวณสูตรนะครับ หลักร้อยได้เลขเด่นอยู่ที่3ตัวครับ มีเลข4เลข7เลข9ครับ4 7 9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลัก10ครับจากการคำนวณสูตรสรุปเลขนะครับ ได้เลขเด่น3ตัวเช่นเดียวครับมีเลข2เลข6เลข7ครับ2 6 7เป็นเลขเด่นหลัก10นะครับหลักหน่วยครับ จากการคำนวณสูตรครับผมสรุปเลขเด่นไว้อยู่ที่3ตัวครับมีเลข2เลข4เลข9ครับ2 4 9เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือข้อมูล เลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 3ตัว2 6 7ครับจับคู่กับหลักหน่วย3ตัว2 4 9ครับจะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ2วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย3ตัวครับจะได้2 2 2 4 2 9 6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย3ตัวครับจะได้6 2 6 4 6 9 7วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย3ตัวครับจะได้7 2 7 4 7 9ทั้งหมด9ชุดนะครับชุด2ตัวบน ชุดตรงๆ9ชุดนะครับนี่คือข้อมูลหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับชุด2ตัวบนครับทั้ง9ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับชุดเด่นที่สุด มาดูกันครับผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับจากทั้งหมด9ชุดนะครับ ผมก็สรุปดึงเด่นไว้นะครับหลัก10ครับ3ตัวครับ2 6 7ครับ2 6 7ในตำแหน่งหลัก10ผมก็ดึงเลข2ตัว1ครับ ดึงเลข2ตัว1ดึงเลข6ตัว1ครับมาวางตำแหน่งหลัก10ครับ หลักหน่วย3ตัวครับ2 4 9ครับ2 4 9ผมก็ดึงเลข4ตัว1ครับดึงเลข9ตัว1วางตำแหน่ง หลักหน่วยครับผมจะนำเลขเด่น4 2ตัวครับหลัก10 2กับ6จับคู่เลขเด่น2ตัวหลักหน่วยครับ4กับ9ครับจะได้ ชุด2ตัวบนสรุปเลขเด่นนะครับจากทั้งหมด9ชุดก็จะเหลืออยู่ที่4ชุดครับจะมี2 4 2 9 6 4 6 9ครับ2 4 2 9 6 4และ6 9 4ชุดนะครับ4ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับสมาชิกท่านใดที่ มีแนวทางเลขเด่นที่ท่านคิดค้นคำนวณได้ครับนำมาเทียบกันครับนำมาเทียบจะได้เลขเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดครับเลขตัวไหนที่ท่านคำนวณคิดแล้วตรงกับที่ท่านคำนวณคิดก็จะได้เลขตัวเด่นที่ถูกใจท่านนะครับนี่คือข้อมูล แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบน หลักร้อยครับ4 3ตัวครับ4 7 9ครับผมดึงหลักร้อยมา2ตัวครับ ดึงหลักร้อยมา2ตัวมาที่เลข4ครับ แล้วก็มาที่เลข9ครับดึงเลข4กับเลข9นะครับ ดึงเลข4กับ9วางตำแหน่งหลักร้อยครับมาจับคู่กับ ชุดเด่น2ตัวบนครับชุดเด่น2ตัวบน2 4 2 9 6 4และ6 9ครับมาดูชุด3ตัวบนครับ4กับ9ครับ4กับ9วางตำแหน่งหลักร้อยครับ4วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น4ชุดครับจะได้4 2 4 4 2 9 4 6 4 4 6 9ครับ4 2 4 4 2 9 4 6 4 4 6 9ครับ แล้วก็9วางหลักร้อยครับ จะได้9 2 4 9 2 9 9 6 4 9 6 9ครับ9 2 4 9 2 9 9 6 4 9 6 9ทั้งหมด8ชุดนะครับชุด3ตัวบนมีด้วยกันทั้งหมด8ชุด ชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเลขท้าย3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจะมาอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูล ที่ผมสรุปเลขเด่นไว้นะครับส่วนชุดสรุปเด่นนะครับ มาสรุปเลขเด่น2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันต่อเลยครับสรุปเลขเด่น2ตัวล่างครับหลัก10หลักหน่วยครับ จากการคำนวณสูตรนะครับหลัก10ได้เลขเด่น4ตัวครับ1 3 6 8ครับหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวกันครับ1 3 6 8ครับผมจะนำเลขเด่นหลัก10นะครับ1 3 6 8จับคู่กับเลขเด่นหลักหน่วย1 3 6 8นะครับมาดูการจับคู่ครับ1วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้1 1 1 3 1 6 1 8ครับ3วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้3 1 3 3 3 6 3 8ครับ6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ จะได้6 1 6 3 6 8 6 6ครับแล้วก็8วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 1 8 3 8 6 8 8ครับนี่คือเลขชุด2ตัวล่างครับจากการนำเลขหลัก10สรุปเลขเป็นหลัก10ได้1 3 6 8จับคู่กับหลักหน่วยได้เลขเด่น1 3 6 8เช่นเดียวครับจับคู่ เป็นชุด 2 ตัวล่าง 16 ชุดนะครับ 16 ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับ ชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเลขท้าย2ตัวล่างจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนสรุปชุดเด่นไว้นะครับผมก็สรุปชุดเด่นชุด2ตัวล่างไว้ดังนี้ครับ ความน่าจะเป็นนะครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างครับเลขตัวไหนที่ตรงใจท่านมากที่สุด นำตัวเลขที่ท่านที่คำนวณได้ครับมาเทียบมาชนกันนะครับเลขที่ชนกันก็คือเลขที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนสรุปเด่นเลขท้าย2ตัวล่างครับผมสรุปเด่นไว้อยู่ที่4ชุดนะครับมี 6 6 6 8 8 6 และ 88 ครับ 6 6 6 8 8 6 และ 68 ครับนี่คือ ข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างครับชุดเด่นนะครับสรุปดึงเด่นไว้4ชุดครับจากทั้งหมด16ชุดก็เหลือ4ชุดครับ 6 6 6 8 8 6 และ 88 ครับ มาสรุปชุดเด่นนะครับมาสรุปเลขเด่นนะครับ3ตัวและ2ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนครับผมสรุปชุดเด่นไว้ดังนี้ครับชุดเด่นเลขท้าย3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เด่นเน้นไปที่924ครับเน้นไปที่924ส่วนชุดรองเน้นมาที่429ครับจะเป็น924หรือจะเป็น429ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับส่วนเลขท้าย2ตัวนะครับ2ตัว เลขเด่น2ตัว เน้นชุดเด่นเน้นไปที่24ครับชุดรองเน้นไปที่29ครับจะเป็น24หรือจะเป็น29ครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะเดินตามสูตรที่ผมได้คำนวณนี้หรือไม่ครับส่วนเลขท้าย2ตัวล่างครับเลขท้าย2ตัวล่าง เลขท้าย2ตัวล่างจากทั้งหมดที่ผมสรุปไว้นะครับเด่น6 4ชุดครับ6 6 6 8 8 6 และ 88 ครับผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับความน่าจะเป็นครับชุดเด่นไปที่68ครับชุดรองมาที่86ครับจะเป็น68หรือจะเป็น86ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างจะเป็นเลข68หรือไม่ครับ หรือจะเป็นเลข86หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับจากการสรุปเลขสูตร เลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับจากการคำนวณสูตรเลขสูตรทั้งหมดนะครับที่ผมได้สรุปลงที่ให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจในการซื้อสลาก ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเลขท้าย2ตัว3ตัวบนล่าง สลากหวยฮานอยและสลากหวยลาวครับ นี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมสรุป เลขเด่นลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล หวยไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหวยลาว และหวยฮานอยทั้งหวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะ อัปโหลดคลิปให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางจะได้ไม่พลาดโอกาสในการหาข้อมูล เลขดีๆหวยเด่นๆในงวดต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม STAR TODAY ดวงวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเลขท้าย2ตัว3ตัวบนล่างสลากหวยลาวและสลากหวยฮานอยในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ